เหลือน้อยจังเลยแฟนคลับมึงเนี่ย
ยังอยู่ครบแต่มาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
อยู่โรงพยาบาลมั่งปวดขาเกากินมั่งบางคนเบาหวานขึ้นบางคน หัวตีมั่งอะไรมั่งเนี่ยมาไม่ได้
มึงตั้งไลน์กลุ่มไว้เลยนะแฟนคลับมึงเนี่ย
กูมีอะไรกลุ่มนะแม่เราคุยกันทุกวันนะแม่นะแก๊งเรา นี่พี่สาวกูพี่โบอยู่ด้วยกันตลอดโอ้โหแม่คนนี้ขำดังเลย มีคนดูมีสักห้าสิบคนนี้กูเล่นสะดวกเลยเนี่ย
คือต้องบอกก่อนแม่ว่าว่าลิเกเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มแฟนคลับเอ็น
ครับ
พี เอ็น อาร์ แล้วก็น้องนาย
อ่า
เอ็น ไอ เอ็น อี นะครับก็จะมีกลุ่มไลน์ของตัวเองนะครับ
ถูกต้อง
กลุ่มไลน์ของผมก็มีประมาณสักร้อยกว่าคน
โอ้เยอะ
เอ็น พี ก็มีร้อยกว่าคน
ถูก
ของพี่นายก็มีร้อย
ไม่ใช่มีเก้าคน
อ๋อเก้าคนเก้าคน
เก้าคน มีแค่เก้าคน
นี่เวลาแบบ กลุ่มผมเนี่ยแต่ละคนก็จะเหมือนกันส่งมาสบายดีไหมลูกกินข้าวหรือยังสวัสดีตอนเช้าสวัสดีวันจันทร์
น่าเบื่อ
น่าเบื่อ
มันไม่ตื่นเต้น
ครับ
ของกูเนี่ยเช้ามาต้องลุ้นแล้ว
ทำไม
เมื่อเช้าส่งมาเยอะ
ส่งว่า
ไปไม่ได้นะลูก แม่ปวดก้นกบ วันนี้ไอ้หนูแม่ไปไม่ได้นะลูกอ้าวทำไมอะแม่แม่รู้สึกว่ายกแขนไม่ได้เหมือนพังผืดแขนมาทำมาทำงาน โลกของของกูเนี่ยอยู่กับความเป็นห่วงตลอด
นี่ถ้าเกิดมึงทำยาสักตัวหนึ่งนะแฟนคลับมึงซื้อมึงรวยแล้ว
เก้าคนนี้ทำกูรวยเลยเหรอ โอ้ยเวน
ล็อกลิเกซะหน่อย
สนุกสนานกันไปนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัดนนทบุรีทุกครั้งที่มาทำการแสดงก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะจ๊ะ
สองเทพบุตรสุดที่รักขอก้มลงกราบนานาย กราบแฟนชม หญิงชาย แรงเชียร์แรงใจ สนับสนุนขอกราบคณะ ท่านเจ้าภาพ พวกเราขอกราบรับใช้ จะขอจดจำจนตาย แรงเชียร์แรงใจ อบอุ่น มากันมากมายแม็กแสนจะปลื้ม ผมนี้ ไม่ลืมพระคุณ
ช่วงนี้แน็กกี้รับบทบาทเป็น ครับ เป็นทหาร ขององค์อิสราเอล